ครับนะฮะ เป็น โอ้ฝูงใหญ่นะครับแม่ใหญ่ด้วยนะครับแม่มัน มันพาลูกวนไปวนมาอยู่นี่หลายรอบแล้วนะครับเนี่ย บรรยากาศรอบๆอ่างเก็บน้ำแม่ผาแหนตอนเช้านะครับผม โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ ก็สวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับนลุงชาละวันฟิชชิ่งนะครับผม วันนี้นะครับเราก็ได้ออกหมายมาอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำแม่ผาแหนนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ ตำบลออนใต้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นตำบลออนใต้นะครับ ในเขตนี่ก็น่าจะเป็น เอ๊ะสันกำแพงหรือเปล่าสันกำแพงหรือแม่ออนเนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมจะไปดูแล้วลงรายละเอียดให้อีกทีเนาะ ก็ลักษณะก็อยู่กลางป่าเลยนะครับผม นี่นะครับโหบรรยากาศดีมากครับผมขับรถเข้ามาเมื่อเช้า นี่นะครับภูเขาสูงเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งขนของลงมานะครับผม ยังไม่ได้ตั้งอะไรเลยนะครับนี่นะครับ มอไซค์ก็จอดนู่นเลยนะครับนี่ตามทางนี่ขึ้นไปนะครับ แบกของลงมาก็ ไกลพอสมควรนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่ามีชาวบ้านลงข่ายอยู่นะครับอันนี้ก็ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเนาะเนี่ยนะครับ นี่นี่ ลอยคอลง ลงข่ายอยู่นะครับ ก็เป็นแบบนี้ทุกอ่างแหละครับเพียงแต่ว่าอ่างไหนจะมากจะน้อยแค่นั้นเองเนาะ ก็ตามวิถีชีวิตครับผม ด้านท้ายอ่างนู้นก็จะมี นะครับมีชาวบ้าน เลี้ยงควายนะครับ มีการเลี้ยงควายนี่แถวนี้ก็มีร่องรอยของวัวของควายเดินอยู่นะครับ ก็เอาละครับเดี๋ยวผมขอตัวตั้งของก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะสายนะครับวันนี้ก็มีเวลาถึงแค่ประมาณบ่ายเองนะครับ ไปเดี๋ยวไปตั้งของก่อนครับ ก็เอาละครับนะนะตอนนี้ผมก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะตกเป็นระยะ สามจุดหก นะครับผมตกแบบ balance นะครับผม ไม่รู้ว่าจะมี เศษสวะอะไรเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะครับใต้นี้นะครับผมเองก็ไม่เคยมานะครับเพิ่งจะมาเป็นครั้งแรก และตอนนี้ก็ยังไม่มีนานาตกปลามาเลยนะครับผมมีผมอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็มี กล้องไม่โฟกัสนะครับแล้วก็มีชาวบ้านที่มาลงข่ายนะครับ อยู่ทางด้านนู้นนะครับ นะครับผม เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับ เราไปลองกันเลย เดี๋ยวมันจะสายไปกันใหญ่นะครับผมตั้งอะไรเรียบร้อยหมดแล้วไปลุยกันเลยครับ ลุย โดนแล้วครับท่านนะฮะ เป็นแก้มช้ำ ตัวเล็กนะครับแก้มช้ำเล็ก เดี๋ยวจะเก็บไว้เป็นตัวประกันก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเราจะกลับค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไงนะครับผม คีบล่างสวยเลยครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวมันตาย เออเอาละครับนะนะ ก็หลังจากที่เราได้ ตัวแรกไปนะครับผมก็ เงียบไปเลยนะครับผมก็ มีอาการเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อาการไม่ค่อยขาดนะครับ ถ้าให้เดาก็คิดว่าน่าจะเป็น <coughs> ปลาแก้มช้ำนั่นแหละครับ แต่ก็ห่างๆไปนะครับผม นานๆจะมีอาการสักทีนะครับแต่ก็วัดไม่ติดนะครับ ก็ ผมลงเพิ่มอีกหลังนึงนะครับนี่นะครับระยะ สี่จุดห้า นะครับ ตกเป็นไม้ตายเกาหลีนะครับผมเพราะว่าสังเกตว่าลมเริ่มแรงนะครับ แล้วก็จะมี นี่นะครับ เขียวๆเนี่ยนะครับลอยเต็มเลยนะครับผมมาพร้อมกับกิ่งไม้นะครับ นี่นะครับเศษกิ่งไม้เยอะเลยนะครับ ก็ต้องระวังเวลาวัดนะครับเพราะว่ากลัวว่าปลายคันเนี่ยจะไป โดนกับกิ่งไม้ที่มันลอยอยู่นะครับ มันอาจจะทำให้ปลายคันของเราหักได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับผมอีกสัก ประมาณ สองชั่วโมงนะครับผมสองชั่วโมงสามชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผม เพราะวันนี้ผมช่วงบ่ายนั้นติดธุระด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรอดูอาการกันอีกสักหน่อยครับผมถ้ามันไม่ดีขึ้นยังไงก็ คงต้องถอยทัพก่อนนะครับผม แต่ถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะมาซ้ำที่นี่อยู่นะครับอาจจะรอให้ฝนหมดไปก่อนเนาะ ผมอาจจะมาเข้ากลางคืนมาซ้ำที่นี่นะครับ เพราะว่าสังเกตดูนี่ปลาใหญ่ก็ออกค่อนข้างเยอะนะครับผม มีน้าๆนักตกปลามาเพิ่มสองท่านนะครับ นี่นะครับ นี่ เห็นน้าท่านนี้นะครับเพิ่งได้ไปนะครับนี่ตรงนี้ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะเพิ่งเอากระชังลงน้ำไป ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันต่อ โอ้ฝูงใหญ่นะครับแม่ใหญ่ด้วยนะครับแม่มัน มันพาลูกวนไปวนมาอยู่นี่หลายรอบแล้วนะครับเนี่ย แม่มันวนๆไปวนมาอยู่เนี่ยครับ พาวนไปวนมาอยู่เนี่ยใหญ่นะครับเนี่ยแม่มันนะผมเห็นออกอยู่ บริเวณเนี่ยครับใกล้ๆเนี่ย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ มันขึ้นไล่ปลาเล็กนะครับ กลัวปลาเล็กเข้ามาใกล้ลูกมันนะ โอเคครับผม ก็เอาละครับนะนะนะตอนนี้นะครับก็เที่ยงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปธุระต่อนะครับ ก็ สำหรับผลงานวันนี้นะครับ โอ้ หลอด หลอดรูกระชังตกไปแล้วครับ ก็หนึ่งแต้มนะครับผมเป็นปลาแก้มช้ำตัวเดียวนั่นแหละครับ โอ้รูกระชังผมขาดครับนี่ ดีนะครับที่มันหลุดให้เห็นก่อน ก็ หลังจากที่ได้แก้มช้ำ ตัวแรกไปนะครับมันก็มีอาการอยู่เรื่อยๆเนาะ จนเออลมจะปลิว จน ได้สักช่วง สายๆเนี่ยนะครับผมก็โดนไซส์ใหญ่ไปตัวหนึ่งนะครับแต่หลุดนะครับผม แต่อาการมันก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับแต่มันจะเริ่มมาห่างๆไปช่วงสายๆเนี่ยครับ อาการไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับต้องจับจังหวะแล้วก็ จับจังหวะให้ดีแล้วก็วัดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะไปที่ไหน อ่างไหน ก็ รอ ติดตามรับชมกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม